สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่วงข้างมนตรีนะคะ วันนี้เราจะพามาชมการแพ็คพ่วงข้างนะคะ วันนี้ออเดอร์เยอะมากเลยค่ะ วันนี้มีจัดส่งทั้งไปไปรษณีย์แล้วก็เอกชนนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังทำการแพ็คของนะคะ มีหลายรุ่นค่ะลูกค้าราคาเริ่มต้น สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ จัดส่งทั้งเอกชนแล้วก็ไปรษณีย์นะคะ สามารถสอบถามได้ค่ะ ตอนนี้ช่างกำลังทำการแพ็คนะคะ วันนี้เรามีเอกชน เจ็ด คัน แล้วก็ไปรษณีย์ ห้า คันนะคะ เอกชนเราจะจัดส่งแบบแพ็คของนะคะ เราจะแพ็คใส่กระดาษหรือไม่ก็แพ็คใส่กล่องนะคะ ส่วนตัวไปรษณีย์เราจะอ่าจะไปเป็นตัวพ่วงเลยนะคะ เป็นตัวพ่วงข้างแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะพามาชมตอนแพ็คเสร็จเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็แพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นการเอ่อเป็นของไปรษณีย์นะคะ ไปรษณีย์เราจะแพ็คส่งแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถมองเห็นสินค้าได้เลยค่ะของตัวไปรษณีย์นะคะ ค่าส่งไปรษณีย์จะเริ่มต้นที่ สองร้อยสี่สิบ บาทถึง ห้าร้อยหกสิบ บาทนะคะ แล้วแต่พื้นที่ของลูกค้านะคะ ตัวปลายทางก็บวกเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรับของที่ไปรษณีย์นะคะ ไปรษณีย์เราจะเป็นเก็บปลายทางไม่มีมัดจำ รับของที่ไปรษณีย์เท่านั้นนะคะ ส่วนตัวส่งถึงบ้านจะเราจะจัดส่งเอกชนค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นหกหุนนะคะ รุ่นหกหุนใหม่ทั้งคัน แม็กใหม่ยางใหม่ค่ะ ตัวส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่นหกหุนเหมือนกันค่ะ เป็นรุ่นหกหุนธรรมดานะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ เหล็กแถมเราก็จะมัดให้มัดให้ข้างในแบบนี้เลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อมือสองขึ้นซีกใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นสี่หุนนะคะ สีฟ้าตัวนี้ สีฟ้าตัวนี้เป็น ติดบังโคลนเพิ่มนะคะ ราคาราคาธรรมดาราคาปกติจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ถ้าติดบังโคลนบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นหกหุนนะคะ ตัวนี้เป็นหกหุนโช้คใหม่ค่ะหก หกหุนโช้คใหม่ติดบังโคลนยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้อขึ้นซีกใหม่ค่ะ ตัวนี้อ่าราคาจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บวกโช้คใหม่ หนึ่งร้อย บวกบังโคลนห้าสิบ นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นสี่หุนค่ะ สี่หุนธรรมดาราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ค่าขนส่งไปรษณีย์เริ่มต้นที่ สองร้อยสี่สิบ บาท ถึง ห้าร้อยหกสิบ บาทนะคะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรับของที่ไปรษณีย์นะคะ ต่อไปจะเป็นเอกชนนะคะ จะส่งเอกชนของเราจะแพ็คกล่องแบบนี้นะคะ แพ็คกล่องแพ็คกระดาษแบบนี้นะคะ ค่าส่งเริ่มต้นที่ ห้ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ค่าส่งจะเริ่มต้นที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ตัวค่าส่ง ห้าร้อยห้าสิบ นี้จะเป็น สอง รุ่นของทางร้านนะคะ ที่จัดส่งมีรุ่น สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มันเป็นตัวเล็กที่สุดนะคะ ของทางร้านเราจะจัดส่งค่าส่งจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ถ้าเป็นรุ่นมินิ รุ่นมินิ ค่าส่งจะอยู่ที่ หกร้อย บาทค่ะ ค่าส่งจะอยู่ที่ หกร้อย บาท ส่วนรุ่นกลางแล้วก็รุ่นใหญ่จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นะคะ เหมือนกันค่ะ ปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ตัวนี้จะเป็นจัดส่งถึงบ้านนะคะ เก็บเงินปลายทางจัดส่งถึงหน้าบ้านค่ะ ตัวนี้นะคะจะสะดวกสบายนะคะ ถ้าจัดส่งเอกชน เอกชนค่าส่งอาจจะแพงแต่ตัวนี้จะบวกเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็จัดส่งถึงหน้าบ้านนะคะ เริ่มต้นที่ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ถึง หกร้อยห้าสิบ นะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งถึงหน้าบ้านค่ะ ส่วนจะมีรุ่นพิเศษตัวนี้นะคะ รุ่นใหญ่ค่ะตัวนี้ ตัวนี้เราจะจัดส่งเฉพาะไปรษณีย์นะคะ ลูกค้าตัวนี้เราจะจัดส่งเฉพาะไปรษณีย์เพราะว่ามันเป็นอของชิ้นใหญ่แล้วก็น้ำหนักเกินตามที่เกินเอกชนนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่สี่โช้คเปิดหน้าเปิดหลังนะคะสี่โช้คใหม่ สี่โช้คใหม่ติดบังโคลนแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เฉพาะรุ่นนี้นะคะ เราจะจัดส่งที่ไปรษณีย์ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องพ่วงข้าง YouTube แล้วก็แพนเอ่อ เฟซบุ๊กของทางร้านด้วยนะคะ พ่วงข้างมอเตอร์ไซค์ร้านมนตรีค้าเหล็กค่ะ สินค้าเรามีพร้อมจัดส่งนะคะ สามารถสอบถามได้ค่ะ